นะครับดงควายงามครับดงควายงาม โอ้ใส่เต็มคอเลย เป็นจังไดก็พิจารณาเบิ่งทางในบ่ นี่แหล้วมองมันคักอยู่ไหม
อันนี้ได้
แต่นกมันเห็นเฮาเข้าไปขันทางในซื่อ เดี๋ยวก็ออกมา
คู่กันอยู่นี่เนาะเขาเหลียวไปบนคุณตีแต่ไปต้องคุณกับแม่น
วันพี่ใส่ซั่น โอ้มุมหัว
นกมันหลายตัวลงนะ
เออ
ตีกันทั้งต้นนี่เลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนาะ
เนี่ย ฮะ สิเข้าตัวที่เข้าทางในบ่
บ่ไปแล้วมันอยู่คนเดียวม่วน <laughs> ทางโจกู
อันมาแล้วเห็นบ่ บินเข้าง่าเข้าโคกซ้ำซาน่ะ ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับ ดงควายงามครับ ดงควายงาม โอ้ ใส่เต็มคอเลย ดงควายงามครับ ดงควายงาม สวยๆ งามๆ ห้วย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  ครับ จัดให้หนึ่งแต้มครับผม ครับ คุณนะ ของแต่นี้เองว่าถ้าเจ้าอยู่ <laughs> ยังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ